แล้วดิฉันจำได้ว่าตอนที่ list รายชื่อไปครบ10ชื่อปุ๊บ ก็ได้ทิ้งท้ายต่อว่า ไม่ได้มีหนังสือเพื่อมวลมนุษยชาติใดๆทั้งสิ้น <laughs> เพื่อดิฉันเองล้วนๆ
คุณพี่คิดว่าที่เรา list กันมาเนี่ย
อ้าว มันเพื่อคนอื่นเหรอคะ
มันก็เพื่อเราทั้งนั้นแหละ
ไม่อย่างน้อยที่สุดคุณก็แบบว่ามีแบบคนนอก ปีกหัก
แต่
หนูอยู่เป็นเพื่อนพี่
อะไรอย่างเงี้ย
พี่เบียร์สังเกตไหมว่าชื่อหนังสือที่นิ่มพูดมานิ่มเพิ่งมาสังเกตตัวเองว่า
เวีย
ค่ะ
มันคือโศกนาฏกรรม
ล้วนๆ
ล้วนๆและความพัวพันกับความคิดของตัวเองแบบที่หาทางออกไปไหนไม่ได้
ในขณะเดียวกันค่ะของดิฉันดราม่าและความเป็นมนุษย์ล้วนๆเพราะนี่เป็นสิ่งที่ตัวเองสนใจมาก
ส่วนของหนู ต้องมีคนตายมากกว่า1ศพ อินทิรานี่มันจุดขายเหรอ
ก็เป็นดราม่าไง
ดิฉันหลงรักตัวละครตัวนี้มาก
อืม
และหลังจากหลงรักแล้วอะค่ะ ตามอ่านเรื่องนี้ไม่รู้ว่ากี่รอบต่อกี่รอบมีหนังสือเล่มนี้2เล่มคุณเชื่อปะ
อืมค่ะ
มันไม่เหมือนกันตรงไหนคะพี่
มันเหมือนกันเปียบเลยค่ะแม้แต่ปก
อ๋อโอเค
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่านะแต่เป็นบ้าไง ดิฉันก็มาถามตัวเองว่าทำไมดิฉันถึงหลงรักภคินีมากมายขนาดนี้
อืม
ดิฉันพบว่าอะไรรู้ไหม ในส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณความเป็นภคินีเนี่ยเหมือนแม่ดิฉันมาก
อืม
เราเคยพูดในรายการนี้คุณโบเคยถามใช่ไหมว่าเราได้อะไรมาจากแม่คุณทรายอยู่ด้วยวันนั้นแล้วคุณทรายบอกว่าคุณทรายได้วินัย
อืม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  อืม
ในเรื่องของวินัยดิฉันบอกว่าดิฉันได้ความพุ่งไปข้างหน้า
อืม อืม
พุ่งไปสู่ สิ่งที่อยู่ต้องการ
ซึ่งภคินีมากๆเลยนะ
อืมอืม
ภคินีมากๆแม่ดิฉันเป็นแบบนั้น
อืมอืม
แถมมีฉากเป็นทุ่งวัวแล่น
คือแม้ว่า หุบเหวอยู่ข้างหน้าถ้าของที่ต้องการมันอยู่ที่ก้นเหว
ฉันก็จะทำ
ดิฉันเชื่อว่าทั้งแม่และภคินีจะกระโดดลงไป
อืม
แล้วดิฉันชักเริ่มสงสัยตังหงิดตังหงิดในใจว่าดิฉันจะทำไหมนะ <laughs> อะไรแบบนี้เป็นต้นดิฉันว่าดิฉันทำ
หนูว่าทำ
อืม
คือมีคำพูดคำพูดหนึ่งค่ะที่มันน่าสนใจสำหรับดิฉันมากเลยนั่นก็คือว่า
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็นโศกนาฏกรรมของคนที่เป็นบุพการีของเรา
อืม
เราจะทำตามสิ่งนั้นเสมอ
ใช่
อืม
แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบมันเลยหรือว่าเราแบบว่าคัดค้านและต่อต้าน
และพยายามหาเหตุผลมาอธิบายต่างๆ
อืม
ใช่แต่ใน
ก็ตาม
อืม
ที่สุดแล้วเราก็จะทำ
อืม
มันเป็นเรื่องเหมือนกับ เป็นดราม่าของชีวิตของคุณใต้ชีวิตดิฉันช่างดราม่าเหลือเกิน
อืม อืม
อันแรกคือแต่ว่าเวลาในขวดแก้วเนี่ย
มันอยู่ใน
เราไม่เป็นนัดเราไม่เป็นหนิงเราเป็นป้อมแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นป้อมตลอดกาลเพราะว่า
อืม
คือตัวละครป้อมของไซในยุคนั้นนะในยุคที่ไซอ่านเนี่ยคือการแบบว่าการทำตัวเป็นแบบฮะฮะทำตัวห้าวห้าวอะไรอย่างเงี้ยมันโคตรเท่เลยอ่ะคือไซอยู่เรียนหญิงล้วนด้วยไง
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามันเท่แล้วก็ เราไม่เคยคิดว่ารุ่นพี่ที่เท่ของเราเขาจะมีมุมบอบบางอ่ะ
อืม
แล้วป้อมก็คือเป็นตัวแทนของความแบบ
อืม
ความเป็นคนที่มันมีหลายๆด้านออกมาให้เราได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยของความแล้วมันก็จะมีฉากที่
ค่ะ
โดนจับติดคุกคือเป็นตอนนั้นมันมีการกิจกรรมทางการเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะตกใจมากว่า คนเราจับเด็กกันไปทำไมอ่ะ
อืม
ของทรายนะ
อืม
ค่ะ
คือก็รู้สึกว่าป้อมเป็นแค่รุ่นพี่เหมือนรุ่นพี่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
คนเราต้องจับเด็กแล้วเด็กคนนั้นก็แบบ ไม่ได้ต้องการอะไรเลยอ่ะนอกจากแบบ
อืม อุ๊ยคนเราก็จับเด็กไปเยอะแยะคุณ
อืม
นี่ไงพอหนูพูดหนูก็รู้พี่เบียร์ต้องพูดอะไรอย่างนี้ <laughs> คือคนเราก็ต้องการแค่ดอกตะแบกที่แบบคนนี้เก็บให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
โอ๊ยต
มันแบบโอ๊ย
อ
ายโอ๊ยืต
ม
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะมัน
าย
อืมอืม
เจ๋งอ่ะแล้วก็แบบคือใจชอบแล้วชอบไปจำอะไรเรื่องแบบกระจุกกระจิบพวกอย่างเงี้ยจำดอกตะแบกจำว่าป้อมขอกินยาเม็ดชมพูคือแอสไพรินอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งแบบในยุคที่ใจโตขึ้นมามันไม่มีแอสไพรินแล้วไงแล้วก็แบบ
อืม อืม
ไม่คุณ
ทำไมมันกัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย
ยาเม็ดสีชมพูนี่ไม่ใช่แอสไพรินนะคุณเขาเรียกว่ายา
อืม
APC
อะไรอย่างนั้นน่ะ
คืออะไรคะพี่เบียร์ค่ะ
ดิฉันไม่รู้มันเป็นยาแก้ไข้ชนิดหนึ่ง
มันเป็นชื่อรหัสของเขาอ่ะ
แก้ไข้เหรอ
สมัยก่อนใช่ค่ะ
เออ
APC
ซึ่ง
อ๋อ
รู้สึกว่ามันเลิกใช้ไปแล้ว
ซึ่งแบบมันคือเนี่ยจะไปจำอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วก็คือเป็นหนังที่ได้ดูในโรงด้วยค่ะตอนนั้นคุณนฤเบศจินปิ่นเพชรเล่นกับปวีณาชาริฟสกุลบ่งบอกถึงวัย
ค่ะ
อืมโหใช
มากแต่ว่ามัน very ประทับใจอ่ะทั้งเพลงทั้ง
่
อืม
อะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือมันอยู่ในใจเราแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
อืม
มันน่าตื่นเต้นมากสำหรับคนเป็นเด็กคนหนึ่งเหมือนกับ
อืมหรือหนังสือเรื่องปีกหัก
ค่ะ ค่ะ
ปีกหักเนี่ยโอ้โห
คาลิลยิบราน
คาริลยิบลานเป็นประสบการณ์ความรักของเขากับผู้หญิงที่เขารักมากในชีวิตและไม่สมหวังอันนี้ไม่เคยคิดเลยว่าการที่จะบรรยายความรู้สึกออกมาเป็นตัวหนังสืออะ
ค่ะ อืม
เขาจะคิดออกมาได้เป็นตัวหนังสืออะ
อืม
คือแค่คิดว่าจะบรรยายในความรู้สึกยังไงในใจก็คิดไม่ออกแล้วอะแต่ในความรักหรือว่าความเสน่หาและการผูกพันในความรู้สึกของเขาอะนิ่มไปหลงไหลในเสน่ห์ของการบรรยายที่คุณคาเรลยิบลานและเผอิญมันเป็นชีวิตจริงของเขาอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่มันเป็นความรู้สึกจากคนคนหนึ่งเป็นความรักที่มากไปถึงผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืม
แล้วเรื่องแบบนี้หลายคนชอบพอถึงจุดหนึ่งจะแบบมันพูดไม่ถูกก็มันรักอ่ะหรือมันเสียใจอ่ะแต่นี่เขาทำได้นะ
อืม ค่ะ
เขา
ออกมาเป็นคำได้อ่ะ
อธิบาย คืออธิบายว่าขอให้คุณจำฉันเอาไว้เหมือนกับแม่ที่คลอดลูกออกมาแล้วลูกตายไป
อืม
ขนลุกว่า
ซึ่งมันไม่มีวันลืมไง
คือคุณจะไม่มีทางลืมอ่ะ
ซึ่งมันไม่มีวันลืมไง่ตราบจนวันสุดท้ายของชีวิตอะไรแบบเนี้ย
ใช แล้วนิ่ม คือนิ่มอ่านเล่มนึงนิ่มแบบนั่งร้องไห้ยายถามว่าเป็นอะไร
อ่านตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ประมาณแค่ 14เอง14 15ยังไม่วัยรุ่นดีเลยอ่ะ
แต่ 14เนี่ยกำลั
กำลัง
ง
กำลังมี
อินกำลัง
เลยล่ะ
อารมณ์
อินเลย
คุณกำลังเลยล่ะ
กำลัง ฮอร์โมนกำลัง
แต่คุณรู้ไหม
อืม
หลังจากดู list รายชื่อหนังสือคุณแล้วเนี่ยดิฉันก็พบว่า
ค่ะ เออ
หนังสือทุกเล่มที่คุณอินเนี่ยมันก็มีอยู่ที่ชั้นหนังสือที่บ้าน
เหมือนกันใจ
ใช่ไหม
ก็ that's why ทำไมเราจึงแบบ
ก็มี ทำไมใจไม่หยิบมัน
เออ
ทำไมมันไม่ตึงขึ้นมา
เข้าใจกันแล้วก็
ไม่แต่ว่าบางทีถ้าเผื่อเราคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะคิดว่ามันจะอย่างที่ทรายพูดนะเราอย่าไปคิดนาน
ค่ะ
คิดว่าอะไรที่มันผูกพันกับเรามากที่สุดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่